สวัสดีค่ะพบกับช่อง Buabucha Hahay นะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวเกมดาบพิฆาตอสูรค่ะ หนูจะเอาไปตัวมาโกโมะนะคะ
死ぬほど鍛えるだけだよ。
โอเค
親分は俺だ。
เราจะสู้กับใครดีขอคิดก่อน สู้กับเซนิสึกับ
服装チェックします。
เนซึโกะนะคะ
うわ。
มาเอาเป็นด่านนี้ค่ะ
開始。
โอเค
次から親分と呼べよ。次から親分と呼べよ。
โอ้ย โอเค
次から親分と呼べよ。
2本目開始。行くよ。水の呼吸、苦の型。
ถ้าไม่ตายนะคะ
水流しぶき。
โอเค
じゃあね。
โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแต่เขาก็ได้ท่าไม้ตายแล้วนะคะ ต้องรีบสู้แล้ว
次から親分と呼べよ。
大丈夫。禰豆子ちゃん、
肺が大きくなってきたよ。
もう大丈夫だよ。
やってやるよ。覚悟しやがれ。
อ้าว ถ้าไม่ตายแล้วก็ไม่โดนกันทั้งคู่เลยค่ะ
いつでも交代してあげるよ。
โอ้ย
俺は強えんだよ。
โอเค ชนะรอบสองแล้วนะคะ ถ้าชนะอีกรอบหนึ่งหนูชนะเลยค่ะ
さあ、行くよ。それじゃあまた。さあ、行くよ。
โอเค
それじゃあまた。
ปึ๊บ <laughs> หัวเราะชั่วลายมากเลย อุ๊ยถ้าไม่ตายแต่ไม่โดน โอเคค่ะ อุ๊ยหนี
交代してあげるよ。
อย่าหนี ปึ๊บ โอเค โดนท่าไม้ตายแล้วค่ะ อุ๊ย
さあ、行くよ。
โอเค หนูชนะแล้วค่ะ
それじゃあまた。
อุ๊ย
置いとけ。超強えこの俺が橋平伊之助様よ。
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย